เดี๋ยวงานเนี้ยกูแสดงเอง
พอดีวันนี้กูมาหาพวกบุรณพล
ภาคแรกว่าทำไว้ดีแล้ว ภาคนี้สุดยอดยิ่งกว่าครับ
ตื่นเต้นตั้งแต่เปิดเรื่องแล้วไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดในภาคนี้
นี่คือหนังแห่งปีหนึ่งเรื่องที่ต้องดูเลยนะทุกคน
เป็นเรื่องราวและภาคต่อที่หลายคนจะคาดไม่ถึงว่ามันจะกลายเป็นหนังแบบนี้ได้
ฝังใจมากเลยนะไอ้พวกเด็กช่าง
ครบรสชาติครับได้ทั้งมิตรภาพของความเป็นเพื่อนนะครับแล้วก็ได้สะท้อนสังคมในหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยครับ
ทั้งสนุกทั้งเดือดทั้งซึ้งค่ะ
ไม่ได้มีแค่ความรักเพื่อนอย่างเดียวมันมีความรักของพี่น้องและครอบครัวมามากขึ้นครับ
ได้เห็นมุมมองที่มันต่างขึ้นจากอันเก่าจากที่แบบเคยตีกันอะไรอย่างงี้ก็ได้เห็น background ชีวิตของแต่ละคน
ขนาดเป็นผู้หญิงยังรู้สึกว่าอินขนาดนี้เลยค่ะ
ภาคนี้ผมน้ำตาไหลเลยทุกคน
โฟร์ Kings ภาคสองนะคะบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
กูถามมึงจริงมึงเคยคิดบ้างวะอนาคตมึงจะเป็นยังไงวะ